ไม่มีแต่ อาเกนายซ่อนอยู่ที่ไหน เมื่อเห็นหมอแดเนียลขยักคำพูดเอาไว้ นายนฤนาถก้องธรณีก็ตวาดออกมาด้วยท่าทางฉุนๆถ้าผมบอกคุณตอนนี้มันจะมีอะไรเป็นหลักประกันว่าคุณจะปล่อยผมเป็นอิสระ หมอแดเนียลถวงติงขึ้นมาด้วยเหตุผลที่ทำให้นักเลงใหญ่ ต้องนิ่งอึ้งไปอย่างถนัดใจ ผมจะพาพวกคุณไป ผมรู้จักที่ซ่อนของมัน แต่ขอบอกเสียก่อน เสี่ยวิชัยวางกำลังเอาไว้เข้มแข็งมาก เมื่อเห็นนายนฤนาถก้องธรณีนิ่ง หมอแดเนียลก็เสนอข้อต่อรองขึ้นมาด้วยท่าทางเป็นต่อ ถ้าหมอคิดจะเล่นลูกหมายกับผม ก็นับว่าเป็นความคิดที่โง่มาก นายนฤนาถเอ่ยขึ้นมาเหมือนกับจะขู่ขวัญอยู่ในที คนที่ต้องการอิสรภาพไม่เคยมีลูกหมาย ลูกน้องของคุณพร้อมที่จะฆ่าผมได้ทุกวินาที เรื่องอะไรผมจะคิดสั้นๆแบบนี้ หมอแดเนียลสวนขึ้นมาเหมือนกับจะเตรียมคำพูดเอาไว้แล้วอยู่ในใจ โอเค ผมขอเวลาตัดสินใจก่อน นายนฤนาถพูดตัดบท พลางเอื้อมมือไปกดออดที่เครื่องอินเตอร์คอม แล้วกรอกคำพูดลงไปห้วนๆเดือง เอาหมอไปพักผ่อนที่ห้องรับรอง สั่งให้ลูกน้องดูแลเขาให้ดีด้วย เสร็จแล้วเข้ามาพบอั๊วด่วน อึดใจใหญ่ๆต่อมา เดืองและลูกน้องก็เข้ามาเอาตัวหมอแดเนียลออกไปพักผ่อนยังห้องรับรอง ซึ่งก็เป็นที่คุมขังดีๆนั่นเอง แต่ทว่าเป็นที่คุมขังระดับแกลน ซึ่งมีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องบำรุงความสุขครบครัน หลังจากหมอแดเนียลถูกพาตัวออกไปจากห้องรับแขกแล้ว นายนฤนาถก้องธรณีก็หันไปสั่งลูกน้องอีกคนด้วยน้ำเสียงที่แจ่มใสขึ้นกว่าเดิมจนสังเกตเห็นได้ชัด ไอ้หนู ไปปลุกป้าบุญมาพบอัวเดี๋ยวนี้ บอกแกว่าไอ้หลังมาหา พอลูกสมุนพาตัวเองออกไปจากห้อง จอมนักเลงก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยท่าทางกระฉับกระเฉง ใบหน้ายิ้มละไมเหมือนกับจะสมใจในแผนการอะไรสักอย่างหนึ่ง ปากก็พึมพำออกมาเบาๆ คนอย่างมึงจะเหนือกว่ากูก็ให้มันรู้ไป ประเดี๋ยวก็จะรู้ว่ามึงเป็นไอ้หลังหรือหมอแดเนียล นายนฤนาถเดินกระสับกระส่ายอยู่ในห้องรับแขก ชั่วอึดใจใหญ่ๆ เดืองอดีตทหารเวียดนามสมุนมือขวาก็พาตัวเองเข้ามาในห้องด้วยท่าทางหลอนลน เจ้านายจะเก็บมันหรือเปล่า อดีตทหารผู้เคยเข็นฆ่าเวียดกงมาแล้วนับไม่ถ้วน เอ่ยปากถามลูกพี่ขึ้นมาด้วยน้ำเสียงกังวลใจ ฆ่ามันต้องฆ่าแน่ๆแต่นั่นหมายความว่าเราต้องได้สารอาเกนายกลับคืนมาก่อน นายนฤนาถตอบแบบไม่ต้องคิด ให้ผมรีดที่ซ่อนอาเกนายจากมันดีกว่าครับเจ้านาย เดืองเสนอแผนการออกมาอีก เฮ้ย ใจเย็นๆ ของตายอยู่แล้ว ยังไงยังไงมันก็โดนขังอยู่ในรังของเราแล้ว ใช้ไหมนุ่มกับมันก่อน อ้าว ป้าบุญมาพอดี ประโยคสุดท้ายนายนฤนาถ หันไปทักทายหญิงวัยกลางคนรูปร่างขาวถวม ที่เดินมาทรุดตัวนั่งลงกับพื้นห้องรับแขกด้วยน้ำเสียงกรุณาปราณี ท่านมาเจ้าหลังมันมาหาอีฉันจริงๆ หญิงวัยกลางคนเจ้าของนามป้าบุญ ยกมือไหว้นายนฤนาถก้องธรณี ปากก็ตะกุกตะกักถามออกมาด้วยความดีใจ และก็ดูเหมือนว่าป้าบุญพูดยังไม่ทันจะจบประโยคด้วยซ้ำไป จอมนักเลงเมืองอีสานก็ชิงพูดขึ้นมาเสียก่อน ใช่ป้า มันกลับมาแล้ว เดือง หรือพาป้าบุญไปหาไอ้หลังได้เลย ได้ผลยังไงประเดี๋ยวป้ากลับมาเล่าให้ฉันฟังบ้างนะ เดืองหันไปพยักหน้ากับป้าบุญแล้วเดินออกไปจากห้อง ด้วยความดีใจที่จะได้พบหน้าลูกทำให้ป้าบุญลุกพรวดพราดออกไปจากห้อง ลืมแม้กระทั่งจะยกมือไหว้ลาเจ้าของห้อง ที่ขณะนี้ทรุดกายลงนั่งบนเก้าอี้ด้วยท่าทางเซ็งๆ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเดืองก็พาป้าบุญกลับเข้ามาในห้องรับแขก พอเจอหน้านฤนาถก้องธรณี ป้าบุญก็ละล่ำละลักออกมาด้วยท่าทางตื่นเต้น ท่านขา มันไม่ใช่ไอ้หลัง มันเป็นฝรั่ง มันไม่ใช่ลูกอีฉัน ป้าแน่ใจหรือเปล่า คนเรามันจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกันแบบนั้นได้ยังไง ไอ้หลังมันหลอป้าเล่นละมั้ง นายนฤนาถก้องธรณีถามออกไปด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่หัวใจเต้นตึกๆเมื่อรู้ว่าบุคคลที่ลูกสมุนจับตัวมานั้นคือหมอปรุงยาที่มีชื่อเสียงของสหรัฐจริงๆ โธ่ท่านคะ อีฉันเป็นแม่ของมัน มีแม่ที่ไหนบ้างจะจำลูกตัวเองไม่ได้ มันไม่ใช่ไอ้หลังหรอกค่ะ แต่มันก็มีรูปร่างเหมือนกับไอ้หลังมาก มันแปลกใจเหมือนกันที่บังเอิญมีหน้าตาคล้ายกับลูกของอีฉัน ท่านคะ หลังมันจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าคะ ประโยคสุดท้าย ป้าบุญย้อนถามนายนฤนาถด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ตั้งแต่มันโดนแย่งตัวออกไปจากห้องขังที่ปากช่อง พวกเราก็ไม่ได้ข่าวคราวของมันอีกเลย นอกจากจะมีไอ้คนที่ฉันจับมาขังเอาไว้นี่แหละปรากฏกายออกมาแทนที่ ถ้าไอ้หมอนั่นไม่ใช่ลูกของป้าบุญก็แสดงให้เห็นว่า บางทีไอ้ลังอาจจะถูกฆ่าตายไปแล้วก็ได้ เหตุผลของณฤนาถ ทำให้ป้าบุญน้ำตาซึมออกมาอย่างทันตาเห็น หญิงม่ายที่สามีนักบินอเมริกันหายสาบสูญไปในสงครามเวียดนาม ยกแขนเสื้อขึ้นปาดน้ำตา แล้วสะอื้นออกมาดังๆ ถึงมันจะเป็นโจร มันก็เป็นลูกคนเดียวของอีฉัน ท่าน ช่วยมันด้วยนะคะ ป้าบุญคร่ำครวญออกมาปิ่มว่าจะขาดใจ เรื่องนั้นป้าไม่ต้องเป็นห่วง ป้าบุญอยู่กับฉันมากี่ปีป้าบุญก็ย่อมจะรู้นิสัยของฉัน ลองรักใครแล้วฉันไม่เคยเสียดมเสียดายอะไร แต่ถ้าทรยศมันก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง ถ้าไอ้หลังไม่ตายมันก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง เพราะมีข่าวว่ามันไปอยู่กับศัตรูของฉัน ไปได้แล้วป้าบุญ ฉันมีธุระ ประโยคสุดท้าย นายณฤนาถย้ำออกมาด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว พร้อมกับตัดบทเอ่ยปากให้ป้าบุญออกไปจากห้องทันที มีพิรุธอะไรมั่งเดือง พอป้าบุญออกไปจากห้อง จอมนักเลงก็เอ่ยถามสมุนคนสนิทด้วยความใจหลอน ไม่มีพิรุธเลยครับเจ้านาย ทั้งไอ้หมอนั่นกับป้าไม่รู้จักกันเลย ป้าบุญแกจำลูกของแกได้ว่ามีตำหนิปานที่กลางหลัง ผมเลยสั่งให้ไอ้หมอนั่นถอดเสื้อออก เดืองตอบอย่างไม่ทันจะจบประโยค นายนฤนาถก็สอดขึ้นมาอย่างชนิดไม่หายใจ แล้วมีปานหรือเปล่า ไม่มีครับ ไอ้หมอนั่นไม่มีปาน คราวแรกผมจะคิดว่าป้าบุญกับไอ้หมอนั่นเล่นละครกัน แต่เมื่อพิจารณาดูแล้วปรากฏว่าป้าบุญไม่รู้จักไอ้หมอนั่นจริงๆ แปลกมากทำไมไอ้สองคนนั้นจึงหน้าตาเหมือนกันก็ไม่รู้ เดืองพูดเปรยขึ้นมาด้วยความเคลือบแคลงใจ นั่นคือสิ่งที่เราต้องพิสูจน์กันต่อไป ว่าจะไม่เชื่อคนง่ายๆโดยไม่มีเหตุผล ขณะนี้เรามีเหยื่อล่ออยู่ในกำมือ จะต้องไปแคร์อะไรวะ นายนฤนาถกล่าวขึ้นมาด้วยความมั่นใจในแผนการของตัวเอง เจ้านายหมายความว่าจะเอาไอ้หมอนี่เป็นเหยื่อล่อพวกเสี่ยวิชัยใช่ไหมครับ เดืองย้อนถามขึ้นมาด้วยความไม่แน่ใจ ถูกต้อง เราจะขังไอ้หมอแดเนียนเอาไว้สักพัก คราวนี้ถ้ามีใครรูปร่างเหมือนกับไอ้หมอนี่ปรากฏกายออกมาจากโรงสีเสียวิชัยอีกครั้ง ก็เป็นอันชัวร์ได้เลยว่า จะต้องเป็นไอ้หลังสวมรอยมาแน่ๆหรือบางทีพวกเสียวิชัยมันอาจจะจี้ตัวไอ้หลังออกจากห้องขังเพื่อไปแทนตัวหมอแดเนียนก็ได้ มันจะเป็นไปได้ไหมวะเดือง ประโยคสุดท้ายจอมนักเลงเมืองโคราชหันมาถามสมุนคู่ใจด้วยสีหน้าเครียดขรึม เป็นไปได้ เป็นไปได้แน่ๆเจ้านาย ลักษณะการทำงานของพวกแย่งตัวไอ้หลังมันแนบเนียนเกินกว่าที่พวกนักเลงกระจอกกระจอกจะทำได้แบบนั้น มันอาจจะเป็นพวกเดียวกันที่ดักเล่นงานผมบนเขาใหญ่ก็ได้นะครับ เดืองเห็นผองกับเหตุผลของนายนฤนาถ และพร้อมกันนั้นอดีตนักรบเมืองเวียดนามก็ยังพูดเท้าความถึงเหตุการณ์ตอนที่ตัวเขาเองโดนลอบโจมตีบนภูเขาใหญ่ ให้เจ้านายฟังด้วยน้ำเสียงที่แสดงออกถึงความมั่นใจ เหตุการณ์มันผูกพันเป็นลูกโซ่ไปหมด ไอ้โรคจูที่เกิดจากสารอาเกนายซึ่งระบาดอยู่ในขณะนี้ ก็ดูเหมือนจะได้ผลไม่เต็มที่เท่าใดนัก เพราะเท่าที่อัวทราบจากหน้าหนังสือพิมพ์ คนป่วยมักจะหายขาดจากโรคนี้ไปเองในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แบบนี้ก็แสดงให้เห็นว่า ไอ้หมอนี่ยังทดลองอาเกนายให้เสียวิชัยไม่เป็นผลสำเร็จ ใช่ไหมครับ เดืองสอดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น มันก็คงจะเป็นไปในรูปนั้น บางทีส่วนผสมของมันคงจะไม่ถูกส่วนก็ได้ เราได้ตัวหมอแดเนียนมาอย่างฟลุกที่สุด ถ้าได้สารอาเกนายมาอีกเราจะกลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วพริบตา นายณฤนาถพูดออกมาดังๆด้วยความลืมตัว อากัปกิริยาบังเกิดความดีใจจนสุดระงับ เจ้านายจะให้ผมทำยังไงต่อไป ก็ค้นหาสารอาเกนายให้พบสิโว้ยไอ้โง่ สำหรับหมอแดเนียนหรือจะทำอันตรายเขาไม่ได้อย่างเด็ดขาด หมอแดเนียนคือตัวนำโชคที่จะนำเงินก้อนมหาศาลมาให้พวกเรา พวกหรือยกกำลังไปเฝ้าห่วงสุยเสียวิชัยเอาไว้ ดีไม่ดีหรืออาจจะฟลุกได้ตัวไอ้หลังเป็นการแถมพกอีกก็ได้ ถึงเวลาปฏิบัติงานไปได้ นายณฤนาถก้องธรณีตัดบทห้วนๆแล้วเดินหายเข้าไปในประตูห้องข้างๆด้วยท่าทางร้อนลน ไอ้ห่าถ้าจะรวยจริงๆก็ขอกูรวยคนเดียวไม่ดีกว่าเหรอวะ เดืองชำเลืองตามหลังลูกพี่แวบหนึ่ง แล้วคำรามอยู่ในใจด้วยถ้อยคำที่เป็นปริศนา ใบหน้าแสยะยิ้มเหมือนกับจะพึงพอใจในแผนการที่ตัวเองวาดขึ้นในสมองอยู่ในที จบตอนที่ 35 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ